มีชื่อเสียงอะไรมากนักเป็นพราหมณ์เล็กๆแต่เคยเข้าเกื้อกูลสงเคราะห์การพิธีให้ปู่อยู่ตลอด
ค่ะ
ท่านเมตตาไปตาม ก็เลยเป็นเรื่องที่มาของคำว่า ปู่สวงไปหานะครับ
ท่านไปหายังไงบ้างครับ
ท่านมาท่านก็มาในลักษณะก็เหมือนกับคนมาหากันทั่วไปแต่ในลักษณะของปู่นั้นดูเหมือนว่า ในความรู้สึกที่เราฝันน่ะมันเป็นลักษณะที่ลอยๆมานะ
ปู่ลอยลอยมา
ปู่ลอยมา
ปู่ลอยๆมา ครับ ท่านจะ
ลอยแบบเดินหรือว่านั่งนะคะ
มันเป็นลักษณะที่เหมือน
เหมือนเหาะเหมือนลอย
เหมือนลอยๆมาแต่ว่าก็อยู่นานแต่ว่าไม่ได้คุยอะไรแต่ท่านก็เปลี่ยนชุดบางทีก็ใส่สีขาวบางทีก็ใส่สีแดง มาแล้วก็มาเหมือนกับว่าท่าน
นะ
เอาอะไรเขียนให้เรา ใส่ในหัวก็สะดุ้งขึ้นมา
อืม
ประมาณนั้นนะครับแต่
เขียนใส่หัว
อืม
รู้สึกว่า จะหลายเที่ยว สองสามเที่ยวที่ท่านไปเอ๊ะทำไมมันเกิดความบังเอิญก็ไม่กล้าที่จะคุยให้ใครฟังเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เดี๋ยวจะหาว่าดำริขึ้นมา
จ้ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราก็โดยส่วนตัวก็เคารพนับถือ
จ้ะ
ก็จะอธิษฐานหาอาจารย์บารมีปู่ที่จริงวันนี้เป็นวันดีเนาะวันดีถีล่ำเลิศมีโอกาส
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลงนะคะมณี
อาจารย์
channel นะคะ
วรพันธ์ขุมทรัพย์พญานาคที่จริงสนิทคุ้นเคยกับท่าน <laughs> เห็นว่าแฟน FC ของท่านเยอะเนาะช่วงนี้สมัยก่อนเราบุก เมืองพญานาคด้วยกันที่คำชะโนดวันนี้มีโอกาสครับเป็นเรื่องที่บังเอิญจริงๆเพื่อเอิญได้คุยกัน เรื่องถึงเรื่องงานบวงสรวงบุรพาจารย์แล้วก็สวัสดีอีกท่านนะ
ค่ะมณี channel
มณี channel YouTube นะครับ
ค่ะ
ช่องมาตรฐานน้องใหม่เนาะกำลังมีคนติดตามอยู่พอสมควรเหมือนกันใช่ไหมครับ
180,000ค่ะ
โอ้180,000ไม่ได้ธรรมดาเลย <laughs> ครับเป็นโอกาสดีวันนี้ผมได้เข้าพิธีร่วมกับพราหมณ์อีกท่านหนึ่งนะครับในงานบุรพาจารย์
ปูวันเนาะ ปูวัน
ปู่วัน งานที่พระครู ดร.วัชรชยาภินันท์หรือหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์ท่านจัดขึ้นในวาระงานวันเกิดของท่านเนาะมุติตาสักการะมีสิทธิ์ทั่วพื้นแผ่นดินไทยก็ว่าได้ต่างประเทศก็มานะท่าน มีปู่ฤาษีมี สายตระกูลนาคราชศิษยานุศิษย์ปู่สวงมาเป็นจำนวนมากวันนี้
ค่ะ
เป็นโอกาสอันดีผมมีโอกาสได้คุยเล่นๆ <laughs> กับพอดีท่านอาจารย์วรพันธ์หรือว่าขุมทรัพย์พญานาคมาเจอพอดีในการที่ เป็นลักษณะที่ว่าหลวงปู่สวงผมไม่ได้มาที่นี่ประมาณปีกว่านะครับเนื่องจากว่ามีภารกิจที่อื่น แต่ด้วยวันนี้เป็นเรื่องบังเอิญก่อนที่จะมานี้ประมาณ2 คืน ฝันว่าองค์หลวงตาท่านไปหาที่บ้าน นะครับเป็นเรื่องที่อัศจรรย์เหลือเกินนี่เป็นเรื่องจริงที่คนเป็นพราหมณ์คงไม่กล้าที่จะพูดโกหกเนาะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่ปู่บางทีท่านก็ใส่ชุดขาวบางทีก็ใส่ชุดจีวร
อืม
ท่านไปท่านก็มาในลักษณะที่เหมือนกับว่าท่านมาใน เลยลอยมาว่างั้นนะเพราะที่ห้องก็เป็นห้องพระที่ผมนอนด้วย
ที่บ้านใช่ไหมคะ
ท่านก็มาที่บ้านผมที่ตำหนักที่บ้าน ก็เลยเป็นเรื่องบังเอิญว่าเราไม่ได้มาที่นี่ปีฝ่าเผอิญว่าปู่ท่าน น่าจะเมตตาเพราะว่าผมเป็นพราหมณ์พิธีบวงสรวงเนี่ยสายยามบารมีขององค์ปู่ก็เกิดขึ้นที่นี่เขาพระลานเพชรมีโอกาสได้
ค่ะ
เข้าสู่การพิธีโดยความเมตตาของพระคุณเจ้าพระครูวัชรชยาภินันท์ท่านให้ผมเข้าสู่พิธีตลอดนะครับแต่ปีนี้ไม่ได้แจ้งหลวงพ่อ ท่านก็เลยได้พราหมณ์ที่อื่นแต่ก็มีโอกาสได้กล่าวองค์การนิดๆหน่อยๆช่วยพราหมณ์ที่หลวงพ่อท่านเชิญมา ก็เลยว่าเป็นเรื่องบังเอิญว่าทำไมมันเกิดความอัศจรรย์อย่างหนึ่งก็ว่าหลวงปู่นี้ท่านไปตามเราถึงที่เลยเหรอคิดว่างั้น
ค่ะ
โดยศรัทธาแล้วตัวเองเข้าพิธีบวงสรวงนี้จะ เอ่ยถึงนามปู่ตลอดเนาะจะ มันจะมีบทที่รำลึกถึงปู่ว่า สิทธิกิจจังสิทธิกมังสิทธิการิยตถาคโตสิทธิราโพนิรันตรัง สัพพสิทธิภวันตุเมเตเนี่ย อริยองส่วงสัมปันโนติปิโสนะโมพุทเทยะอิสวาโสติมหาบรรดาสัจจังประสิทธิเม ผมยศพรามเข้าพิธีที่ไหน จะรำลึกนึกถึงคาถาตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นคาถาที่ ในใจคิดว่าอัญเชิญยามบารมีของปู่เข้าเกื้อกูลการพิธี ตลอดระยะเวลาที่เข้าพิธีถ้าเราผมอัญเชิญคาถาบทนี้นี่ มันจะเป็นลักษณะที่เข้าใจว่าเป็นมงคล เพราะว่าเคยไปบวงสรวงอยู่หนังประคำช้างอย่างนี้แถวสุรินทร์พ่อพญาสุรินทร์ภักดีหลวงปู่เกี้ยงหลวงปู่หมุนอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ
และการก่อร่างสร้างพระใหญ่ๆ ก็มีโอกาสได้ไปก็อาราธนาคาถาของปู่อัญเชิญบารมีปู่มาเกื้อกูลมาปกปักมารักษาในการเข้าสู่พิธีนะครับก็เลยว่า
ค่ะ
เราไม่ได้มาแล้วก็ไม่รู้ ด้วยว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพระคุณเจ้าหลวงพ่อเพชรนะ
ค่ะ
แต่ด้วยที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องที่บังเอิญ ว่าทำไมหลวงปู่ท่านมียัน หลีกเล้นแล้วก็ขนาดนี้ถึงไปตามเอา พันขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ได้คุยกับมณี channel เป็นเรื่องที่ขอฝากนะครับ
ค่ะ
<laughs> ว่าผมมีโอกาสได้คุยกับท่านทั้งสองซึ่งที่จริงแล้วก็เจอกันอยู่บ่อยๆในงานพิธี
บ่อยค่ะ
พิธีบวงสรวงจะเจอกันบ่อยแต่ว่าส่วนมากไม่ได้ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่
<laughs> ไม่ค่อยได้คุยกันเพราะต่างคนต่างทำหน้าที่
มัวจะ
ทำงานค่ะ
วันนี้ขอคุยเรื่องเลขนิดหนึ่งเนาะอาจารย์ในท่านที่อาจารย์มาที่นี่แล้วก็เลข
<laughs> ครับ
ที่ฝันเนี่ยเห็นแล้วอาจารย์ชอบเหมือนกันนะเลขที่
เลขที่ดูเหมือนจะเป็นเลขใกล้เคียงนะอย่าง139อย่างนี้เป็นเลขที่ผมชอบว่าองค์ปู่ท่านไปท่านจะผมก็จำไม่ได้แม่นเท่าไหร่
หลวงปู่ไปหา เหมือนกับท่านไปบอกบอก
<laughs> มันลักษณะที่แบบว่าคล้ายๆกับว่าท่านบอกแต่ว่ามันไม่ตรงผมก็เลยว่าจะมางวดนี้ไหมก็ว่า
เมื่อ มันไม่ชัด มันก็ได้ยินเสียง อาจารย์โชว์หน่อยครับขออนุญาตโชว์เลข
จะเป็นตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้า36กับ39ที่36นี้ผมว่ามันเป็นพรรษาของพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระครูวัชรชยาภินันท์อายุท่าน56ปีเนาะ
ครับ 56 ปี
<laughs> ผมว่า36กับ39นี่มันตัวเดียวกันหรือว่ามันจะมาออกงวดนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะผม
โอ้
ค่ะ
ซื้อ913ไว้นี่ พอสมควรงวดที่แล้วมันออก มันออก32อะเนาะ
จ้ะ
ผมว่ามันจะมางวดนี้ไหมเพราะว่า36กับ39มันดูคล้ายคลึงกัน
ค่ะ
เนาะเผื่อ
ตัวเดียวกัน
FC เราสร้างบารมีร่วมกับหลวงปู่เนาะเพราะว่าท่านขุมทรัพย์พญานาคอาจารย์วรพันธ์นี้ท่านจะเชี่ยวชาญเรื่องเลขพอสมควร
ครับ ครับอาจารย์ นี่แหละอาจารย์นี่แหละครับ
เราเคยไปที่คำชะโนดกัน
ไปเปิดโชคเปิดลาภ
นะครับ เปิดโชคเปิดลาภ
เปิดบารมีกันแล้วนะครับ
ตั้งแต่สมัยที่ท่านยังไม่มี FC เท่าไหร่ตอนนี้เป็นแสนแล้ว
ครับ
มณี channel ก็เป็นแสน
ค่ะ
ยังไงฝากด้วยนะครับยศภามีการพิธีบวงสรวงปู่พญานาคหรือ บายศรีสู่ขวัญหรือแม้กระทั่งขึ้นบ้านใหม่ ยกเสาเอกเสาโทย้ายศาลตั้งศาลต่างๆพราหมณ์ทางอีสานใต้ยศพราหมณ์ประกอบพิธีได้นะครับ
ได้ครับ
ค่ะ ได้
แล้วเห็นว่าอาจารย์จะไปทางไหนเห็นบอกว่าทีมงานให้เราอยากให้ทิป คุมทรัพย์พญานาคและให้ทีมงานมณี channel แล้วก็ ทีมงานเราให้ไปด้วยที่ไหนบ้างนะครับวันที่เท่าไหร่
มีวันที่11ครับผม11นี้ที่วัดสำโรงน้อยอันนี้จะบวงสรวงปู่พญานาคโดยตรง
วัดสำโรงน้อย
วัดสำโรงน้อยอำเภอปรางกู่นะครับ ปู่จังหวัดศรีสะเกษเรานี้คือวันที่11
แล้วก็ที่โคราชวันที่เท่าไหร่ครับ
ที่โคราชนี่ปู่ฤาษีแสงมุนีนะครับอันนี้อัญเชิญยาบารมีปู่ฤาษีทั่วทั้งพิภพปู่ฤาษีมาเชิญเอง บอกไว้2 ปีที่แล้วนะครับได้มอบประคำลูกเท่าแขนนี้ให้
ไหนครับ
<laughs> ไม่ได้เอามาด้วยวันนี้มันใหญ่แล้วก็หนักนะครับ
ไม่มาเจอ
วันนี้ปู่เลยมาบอกในงานพิธีงานมุทิตาสักการะหลวงพ่อวันที่5ที่6ครับ สายฤาษีทั่วทั้งพิภพ <laughs> ทั่วทั้งประเทศจะไปรวมกันที่นั่นโดยมียศพราหมณ์อ่านองค์การ
ค่ะ
หากว่าพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระครูวัชระชยาภินันท์ก็จะไปนั่งปก นะครับก็เรียนเชิญ FC ถ้าไม่ไกลก็ไปร่วมพิธีใหญ่ด้วยกันนะครับ
วันที่5ที่6ที่วัด
มันเป็นตำหนักของฤาษีครับ
อ๋อตำหนักของฤาษ
อยู่อำเภอเมือง
ี
จังหวัดโคราช
ครับ
ปู่ฤาษีแสงมุนี
ปู่ฤาษีแสงมณีโอ้คุ้นเคย
ก็เป็นศิษย์ของ ปู่สวงเราจะเคารพนับถือปู่สวงแล้วก็เคารพนับถือหลวงพ่อเพชร
ครับ
ครับ ประมาณนี้ครับ
จ้ะ
ก็มีโอกาสก็ได้ไปได้ครับเจอกับยัศพราหมณ์หรืออาจารย์ยศพัฒน์หรือยัศพราหมณ์นะครับที่รู้จักกันดีนะครับ
ที่ ครับผม ครับ
คุยเสียงหวานเสียงเพราะ นะครับ
<laughs> ครับ
ศิษย์หลวงปู่สวงนะครับอ่ะตัวเลขโชว์นิดนึงอาจารย์เนาะไหนๆก็ฝากไว้
อ้าวนะด้วยบารมีของปู่ขององค์หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเทพเจ้าแห่งโชคลาภ บารมีขององค์หลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์เกื้อกูลส่งเคราะห์ดลบันดาล FC ทั้งสองท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทรัพยานาค มณี channel ให้ FC ของท่านมีโชคลาภจากการเสี่ยงทายเลขนี้นะครับเพราะเป็นเลขมงคล โดยเฉพาะ56ปีหลวงพ่อเพชรนี่เพิ่งถือกำเนิดเกิดมาวันนี้ครบ56แล้วก็36พรรษานะครับเป็นเลขนี้วันนี้ท่านกลุ่มทรัพยานาคมณี channel ให้ผมเป็นหนังหน้าไฟรองรับบารมี <laughs> ติดตามเรื่อยๆนะครับคิดว่าไม่นานยังไงมันก็ต้อง
ค่ะ ต้องได้
ต้องได้
<laughs> ต้องได้ให้สำเร็จนะครับสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาคโต
ค่ะ
สิทธิราโภนิรันตลังสิทธิเตโชชโยนิจจังสัพพระสิทธิสัพพระสิทธิพระวันตุเมเต ปู่สวงจงมาอภิบาลพรเลิศก่อกำเนิดความเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานให้ลูกหลานปู่มีโชคมีลาภบารมีขององค์หลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์จงส่งผลดลบันดาลให้ลูกหลานมีโชคลาภทั่วหน้ากันด้วยเถิด
สาธุสาธ
สาธุสาธ
คุรับสา
ค่ะ
ุ
ธุสาธุครับ